สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วิน ชัยชนะครับ กับซิงเกิลแรกครับกับบทเพลง อยากได้คุณมาเป็นแฟนครับ ภายใต้การดูแลของอาจารย์เหน่งจิรวัฒน์ปานพุ่มครับ
ครับยังไงถึงเข้ามาทำงานเพลงได้ครับ
ก็ ประสบการณ์ในการผ่านเวทีมามากมายนะครับ แล้วก็ ท่านอาจารย์เหน่งก็เห็นแววในการร้องเพลงด้วยก็เลย ได้ เรียกผมมา ทำกับซิงเกิลในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับงานชุดนี้เป็นซิงเกิลนี้เป็นเพลงลูกทุ่งแท้
ใช่ครับเป็นลูกทุ่งแท้เลยครับ
โดยส่วนตัวชอบแนวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็ด้วยตัวผมเองก็ชอบมากๆครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า เพลงสไตล์เนี่ยหาฟังได้ยากแล้วในสมัยนี้ครับ
ขอสักท่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับ งามเหลือเกินยิ่งมองยิ่งเพลินเจริญตา มองไปมองมา นึกว่านางฟ้าลงมาให้ชม ผมยาวสยายรอยยิ้มยั่วใจในดวงตาคม ผิวพรรณเหมือนดังเปลือกส้ม กลิ่นสาวเจ้าลอยลมมาเย้ายวน
ให้ฝากถึงแฟนๆที่กำลังชมโอ้โหลูกทุ่งครับ
ประมาณนี้ครับ ก็ขอฝากขอฝากแฟนๆที่กำลังฟังโอ้โหลูกทุ่งอยู่ตอนนี้นะครับไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วกันครับ กับวิน ชัยชนะละกันครับ กับบทเพลงอยากได้คุณมาเป็นแฟนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ